ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับเจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้วันศุกร์ที่ อ่ายี่สิบเจ็ดนะฮะกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองจะเจอกับนะฮะ เรื่องเล่านะฮะข่าวบ้านผือนะครับดำเนินรายการโดย นะครับผม สวัสดิ์เครือพิมายนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ อยู่ที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับเรื่องน้ำท่วมนะครับผม เรื่องน้ำท่วมนะครับจังหวัดอุดรธานีอยู่ที่ นาคานะครับ นาคา นะครับผม ก็วันนี้ก็หยิบยกเรื่อง น้ำท่วมนะครับอยู่จังหวัดอุดรธานียังไม่ได้ไปไหนนะครับนะฮะอยู่ น้ำมาถึงนาคานะครับนาคา นะครับผมนะฮะ วันนี้มาออกอากาศนะครับ นี่นะครับผม เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะฮะ นะครับ เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ดูสภาพนะฮะดูสภาพเหตุการณ์น้ำท่วมบริเวณบ้านงอยนะฮะแล้วก็บ้านเลิงทองนะฮะบ้านดอนย่านางนั่นเองนะครับผมอยู่ที่แถว นาคานะครับนาคา นะฮะ ดอนยางบ้านโนนตูมบ้านหมากตูมนะฮะ อยู่โซนนี้นะครับจังหวัดอุดรธานี นะครับผมน้ำท่วม นะครับผมท่วมบ้านเรือนประชาชนนะครับผมที่อยู่ข้างล่างนะครับข้าวของนี่ก็ได้รับความเสียหายนะครับ ได้รับความเสียหายนะครับหน่วยเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ลงพื้นที่ดูสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณบ้าน งอยนะฮะบ้านเลิงทองแล้วก็บ้านดอนย่านางนะฮะบ้านโนนตูมบ้านหมากตูม เพื่อประเมินความช่วยเหลือประชาชนที่รับความเดือดร้อนนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองนะครับผมนะฮะยังไม่ได้ไปไหนนะครับมาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับผมก็ท่วมหลาย หลายที่นะครับ ในเขตตัวเมืองก็ท่วมนะครับผมถนนนี่ก็โอ้วิ่งบางครั้งหน้ารถเล็กผ่านไม่ได้นะครับ เราไปดูภาพบรรยากาศกันแล้วกันนะครับผมที่เจ้าหน้าที่เข้าไปนะครับในพื้นที่นะครับเสี่ยงภัยก็ว่าอย่างนั้นที่น้ำท่วมแล้วก็เจ้าหน้าที่ป้องกันหน่วยบรรเทาสาธารณภัยไปลงไปดูที่ช่วยประชาชนนะครับผมนะฮะเราไปดูภาพเหตุการณ์ดูเจ้าหน้าที่ก่อนกันแล้วกันนะครับผม นะฮะนี่ครับเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปในบ้านนะครับใส่รองเท้าบูทเลยนะฮะเข้าไปดู ด้วยความห่วงใยแล้วก็จะประเมินนะครับสถานการณ์ว่าสมควรที่จะย้ายออกจากพื้นที่ไหมหรือว่ายังไงครับเขาต้องเข้าไปประเมินได้งั้นไม่รู้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ สถานการณ์นี้ต้องรู้จักนะครับต้องมีผู้ต้อง ต้องเชี่ยวชาญรู้สถานการณ์นะครับผมอ่า ถ้าเกิดว่าดูแล้วประเมินสถานการณ์ไม่ต้องย้ายออกก็คือบอกประชาชนได้เลยนะครับผมนะฮะอย่างเป้าหมายอย่าง บ้านหลังนี้นะครับ เราก็ไปดูชาวบ้านนะยืน เก๊ๆกังๆอยู่นี่แหละครับผมนี่ยืนรอความช่วยเหลือนี่ครับนี่น้ำ ดูสภาพน้ำอะไรอย่างนั้นนะครับ นะน้ำมาถึงนาขาเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ลงพื้นที่ดูสถานการณ์น้ำท่วมบริเวณบ้านงอยนะฮะบ้านงอยแล้วก็บ้านเลิงทองนะครับฟังดีๆนะครับบ้านดอนย่านางแล้วก็บ้านโนนตูมบ้านหมากตูมนะฮะเพื่อประเมิน ให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนั่นเองแม่เจ้าหน้าที่ก็ เสริมทัพนะครับผมมาช่วยชาวบ้านชาวบ้านก็เห็นแล้วอุ่นใจดีใจนะครับผมนะฮะความทุกข์ร้อนของชาวบ้านนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เห็นอกเห็นใจอยากจะช่วยชาวบ้านนะครับผม น้ำนะครับภัยธรรมชาตินะครับ ก็อย่างนี้แหละครับผม ลองมาดูอีกมุมหนึ่งนะครับผม เอามุมนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับนี่บ้านเห็นป้ายนะครับบ้านนายบัวไขกองสุวรรณนะครับผมบ้านเลขที่ บ้านเลขที่เอ่อสองสองหมู่ห้าตำบลนาขาอำเภอเมือง นะครับแล้วนาง บุญรอดอยู่นะครับกองสุวรรณ นั่นเองนะครับผมอยู่นาขาอำเภอตัวเมืองนะครับน้ำท่วมนะครับผมในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แม่เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังวิ่งโอเข้าไปลงพื้นที่อย่าง รีบด่วนเลยนะครับผมเพื่อ ต้องการจะช่วยเหลือประชาชนให้พ้นจากวิกฤตน้ำท่วมนี้นะครับผมเผื่อข้าวของเสียหายนะครับเข้าไปแล้วก็ประเมิน นะครับก็ว่าจะต้องย้ายออกไหมหรือว่าขนข้าวขนของขึ้นที่สูงหรือว่าจะเอาเรือขนของออกจากนอกพื้นที่นะครับผมวันนี้รู้นะครับผมเพราะว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปประเมิน เรียบร้อยแล้วนะครับผมคงจะได้ทราบ แล้วก็ถ้ามีข่าวอัปเดตหรือว่ายังไงผมจะรายงานมาเพื่อให้ทราบนะครับผมเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนั่นเอง อีกมุมหนึ่งนะครับผม นี่มุมนี้นะครับ มุมนี้ก็น้ำท่วมโอ้โหนะครับผมก็ข้างล่างนี้อยู่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามีไฟหรือว่ายังไงก็ต้องดับไฟดับคันเอาละนะครับ เนี่ย ก็เดินมาก็ เกือบ หัวเข่าแล้วนะครับผม นะฮะ แล้วมาดูมุมนี้นะครับผมนี่นะครับผม หมู่บ้านอะไรนะเนี่ยนะครับผม นี่ ดูกันชัดๆอ้าวผมจะซูมให้ดูชัดๆเลยครับป้ายป้ายนี้นะครับผม อ่ะ อ่านะครับสักครู่นะครับผม อ๋อไม่ได้แล้วครับ พิกัดพิกัดแล้วนะครับผมและอีกมุมหนึ่งนะครับผมนี่ถนนนะครับโอ้โหน้ำท่วมนะครับผม แหม ขอแสดงความเสียใจแล้วก็ขอให้ ชาวบ้าน บ้านเลิงนะครับบ้านงอยบ้านดอนนางแล้วก็โดบ้านโนนตูมบ้านหมากตูมนะครับผมขอให้ปลอดภัยขอให้ปลอดภัยข้าวของอย่าให้เสียหายนะครับผมก็เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงที่แล้วก็ดีใจนะครับภูมิใจแล้วก็แจกข้าวของนะครับผมเพื่อบรรเทา นะฮะอ่าช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน ก็ว่าอย่างนั้นนะครับผม นะฮะก็เห็นอกเห็นใจนะครับชาวบ้านนะฮะที่ถูกน้ำท่วมนะครับทุกหย่อมหญ้าทุกที่เลยนะครับผม นะฮะ แต่ในอำเภอบ้านผือยังครับ ท่วมมาแล้ว เมื่อเกือบครึ่งเดือนนะครับ ท่วมที่ถนนชนบทบำรุงนะครับโอ้โห อ่าตกตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับน้ำมันลดลงหกโมงเช้า โอ้หกโมงเย็นนะครับผมนะฮะ หกโมงเย็น นะฮะ หกโมงเย็นกระสอบทรายถึงมานะครับน้ำแห้งแล้วกระสอบทรายถึงมาก็ว่าอย่างนั้นนะครับดีกว่าไม่มีอีกนะครับผมนะฮะ อ่ะผมจะสรุปข่าวอีกรอบหนึ่งนะครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ เจ้าหน้าที่ได้รายงานบอกว่าน้ำมาถึงนาข่าเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ลงพื้นที่ดูสถานการณ์น้ำท่วม บริเวณบ้านงอยบ้านเลิงทองบ้านดอนย่านาง บ้านโนนตูมบ้านหมากตูมนะฮะเพื่อประเมินและความช่วยเหลือประชาชนนะที่ได้รับความเดือดร้อนต่อไป นะครับผมเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแต่ชาวที่ชาวบ้านที่ผมเอ่ยมาเมื่อสักครู่นะครับผมแล้วก็ที่อื่นๆด้วยนะครับผมที่ยังไม่ได้นำมาเสนอข่าวในรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมก็ทยอยไปเรื่อยๆนะฮะจุดสำคัญสำคัญจุดที่ว่าน้ำท่วมเยอะๆอะไรประมาณนี้นะฮะประชาชนก็เดือดร้อนอะไรประมาณนี้เพื่อภาพนี้เป็น ประโยชน์แก่สังคมแล้วก็ใครเห็นเห็นก็เขาก็อยากมาช่วยอะไรประมาณนี้นะครับผม นะฮะ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็ให้ความสำคัญเลยเอา ภาพเหตุการณ์น้ำท่วม ที่ บ้านที่ผมเอ่ยมาดังกล่าวนี้นะครับผม นะเจ้าหน้าที่ก็ใจดีป้องกันหน่วยกู้ภัย หน่วย เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ลงพื้นที่เลย นะสุดยอด นะครับผม มาก็ สุดยอดเลยนะครับ ยังไงแล้วขอให้ปลอดภัย นะครับผมเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับสนับสนุนโดยร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรห้องภาพดีเจจ๊ะเอแคนตัสลุงเอบ้านผือ แล้วก็ห้างทองแม่พิจิตรสาขาเจ็ดตลาดนิยมนั่นเองนะครับผมครับอ่าห้องภาพดีเจจ๊ะเออยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิยังไงก็ขอฝากและร้านเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่มนั่นเองร้านห้องภาพดีเจเจ๊เอ ห้องเสื้อวราพรแคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับผมอยู่ที่เดียวกันนี่แหละครับนะฮะ แล้วก็ติดตามข่าวสารข้อมูลได้บ้านผือทีวีนิวนะครับที่ YouTube แล้วก็เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านผือทีวีนิว ดอท คอม หรือว่าเขียนที่ Google นะครับบ้านผือทีวีนิวภาษาไทยนะครับก็จะขึ้นมานะครับข่าวขึ้นมาก็ดูได้นะครับผมเหตุการณ์น้ำท่วมหรือว่าข่าวต่างๆที่มีประโยชน์แก่สังคมคลิกเข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์เลยนะครับใน YouTube ก็เช่นกันนะครับ YouTube ก็ บ้านผือทีวีนิว พิมพ์เข้าไปใน Google นะครับผมนะฮะ แล้วก็ติดตามเพจ ติดตาม Facebook นะฮะสวัสดิ์เครือพิมายแล้วก็เพจ Facebook นะครับบ้านผือทีวีนิว เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะฮะแล้วก็ข่าวทั่วไทยนะฮะแล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะครับผมนะฮะข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือด้วยนะครับยังไงก็ขอฝากไปด้วยนะครับผมขอฝากไปด้วยนะครับนะขอบอกขอบอกก็ว่าอย่างนั้นนะครับผมนะฮะก็มีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับผมนะข่าวประชาสัมพันธ์ นะฮะอ่ะเข้าไปข่าวประชาสัมพันธ์ นี่นี่ก่อน นะครับข่าวประชาสัมพันธ์นะครับผม นะฮะ ข่าวประชาสัมพันธ์นี่ก็ เนื่องด้วยนะครับเนื่องด้วย นะฮะจะถึงเทศกาลวันออกพรรษานะฮะวันออกพรรษา นะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามประกาศที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีโดยกำหนดให้ผู้ประสงค์ขออนุญาตนะครับขออนุญาตจำหน่ายดอกไม้เพลิงนะยื่นคำขอกับนายทะเบียน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบเจ็ด เวลาราชการณที่ว่าการอำเภอบ้านผือชั้นสองนั่นเองนะครับผม นะเข้าใจเข้าใจนะครับ อยู่ชั้นสองก็ว่าอย่างนั้นนะครับ ชั้นสองตามมาตามมาเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับนะฮะ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็ได้หมดเวลาลงนะครับถ้ามีข่าวสารข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่สังคม นะครับผมผมก็จะมานำเสนอนะครับเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับดำเนินรายการโดยและดำเนินรายการสวัสดิ์เครือพิมายอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะสถานที่ออกอากาศนะครับที่ถนนชนบทบำรุงตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมินั่นเองนะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากครับ นะฮะแล้วกดติดตามด้วยนะครับผมเรื่องดีๆก็จะรู้ก่อนใครเพื่อนเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมนะฮะวันนี้หมดเวลาลงนะครับผม นะฮะผมสวัสดิ์เครือพิมาย นะฮะ ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวเอชดีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ